สวัสดีครับพบกับพี่ปุ๊นะครับนักวิเคราะห์กลุ่มพลังงานของเรานะครับซึ่งวันนี้เห็นบอกว่าเรามีการ downgrade ปูนใหญ่ครับพี่ก็คือมีประเด็นอะไรที่พี่ ปุ๊มองว่ามันราคามันเต็มบ้างแล้วครับผม
เอ่อคือคือหลักๆแล้วนะครับก็คือเราทำ preview นะครับแล้วเรามองว่า
อืม
ไตรมาสสองเนี่ยน่าจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดแล้วล่ะ
ครับ อืม
ของของปีนี้นะครับแล้วมุมมองของเราเนี่ยก็
ครับ
คิดว่าตอนนี้ chemical spread มันเริ่มลงแล้ว
ครับ
นะครับถึงแม้ว่ามันจะลงไปไม่ไม่ยังไม่เยอะประมาณห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
นะครับ แต่เราเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะทยอยลงเพราะว่า capacity ใหม่เนี่ยตอนนี้รอเข้าแล้วนะครับในไตรมาสสามก็มีไตรมาสสี่ก็มี
อืม ครับ อืม
นะครับแล้วก็ ปูนใหญ่เองก็มีการ shutdown นะครับตัว
ครับ
เอ็ม โอ ซี นะครับในไตรมาสสี่
อ่า ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเพื่อเพื่อ maintenance นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองดูว่าเทรนด์ของ
อืม
earning เนี่ยมันควรจะ
ครับ
soft ลง นะครับ
อืม
แล้วหุ้นปูนใหญ่เนี่ยก็ขึ้นมาเนี่ยอยู่ในระดับเลเวลสักประมาณสัก เกือบเกือบสี่ร้อยบาทแล้ว
ครับ
นะครับซึ่ง target price เราเนี่ยอยู่ที่สี่ร้อย
อืม
เพราะฉะนั้น upside ค่อนข้าง limit แล้ว
ครับ
นะครับเราก็เลยคิดว่า น่าจะ tone down ลงแล้ว
โอเค
นะครับเราเชื่อว่าถ้าสมมุติว่า
ครับ
demand ของน้ำมันมีการฟื้นตัว
อืม
นะครับการฟื้นตัวนี้เนี่ยก็คงจะเป็นการฟื้นตัวจากน้ำมันแก๊สโซลีนเป็นหลัก
ครับ
นะครับซึ่งแก๊สโซลีนเนี่ย เป็นน้ำมันที่สารตั้งต้นเนี่ยเป็นตัวเดียวกับสารตั้งต้นปิโตรเคม
ครับ
นะครับนั่นก็คือแนฟท่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวแนฟท่าเนี่ยมันจะถูก push ขึ้น
ครับ
นะครับส่งผลทำให้ spread ปิโตรเคมีกดดันด้วยนะครับ
อืม
ด้วยด้วยด้วยภาพตรงนี้เนี่ยเราก็เลย เริ่ม tone down แล้ว
ครับ
นะครับ
แล้ว preview งบไตรมาสสองเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับไตรมาสสองเนี่ยก็อย่างที่เรียนไปนะครับก็ไตรมาสนี้น่าจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดก็คือ มีกำไรอยู่ประมาณ เก้าพัน ล้านนะครับ
อืม
เพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter
อืม
ซึ่งตรงนี้เป็นผลมาจาก chemical spread ล้วนๆนะครับทั้งในส่วนของ
ครับ
พี อี และ พี พี นะครับที่
อืม
spread เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นสำหรับ เอช ดี พี อี เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นสูงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
Q on Q นะครับแล้ว พี พี เนี่ยปรับเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q
อืม
นะครับโดยในส่วนของ ซีเมนต์กับกับกับ packaging เนี่ย
อืม
ค่อนข้าง soft ลงเล็กน้อยตาม
ครับ
seasonal
อืม
นะครับ
แต่เหมือนเห็นบอกว่าธุรกิจปูนเนี่ยรู้สึกแบบเซอร์ไพรส์ว่ามันขึ้นมาดีเนี่ยครับพี่ปุ๊
ตัวเลขของของปูนเนี่ยนะครับ
อืม
consumption จากจากตัว โอ ไอ อี นะครับหรือ Office of Industrial Economics เนี่ยนะครับออกมาเนี่ยเซอร์ไพรส์เราเหมือนกัน
ครับ ครับ อืม
นะครับเพราะว่าในเดือนเมษาเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็น double digit เลย
เป็นไปได้ยังไงครับพี่
นะครับ อันนี้เป็นผลมาจากการที่เราเลื่อนสงกรานต์
อ๋อ คือคือไม่ได้กลับบ้านไม่ได้หยุด
ใช่ก็ก็มีการก่อสร้างกันไป
ก็คือทำก่อสร้างกันไปต่อกันไปอ๋อ
นะครับแต่ว่าพอเดือน พฤษภามิถุนาเนี่ย
ครับ
ก็มีการปรับตัวลดลงในเชิง
ครับ
year on year ตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเทคนิคนิดนึงนะครับในในแง่ของของตัวข้อมูล
อ๋อ โอเค
แต่ว่าถ้าเราดูตาม seasonal seasonality ในเชิงของ Q on Q อันอันเมื่อกี้คือ year on year นะครับแต่ถ้าดูในเชิงของ
ครับ
Q on Q เนี่ยก็ยังเป็นเทรนด์ลงอยู่เหมือนเดิมครับ
โอเค ได้ครับอย่างนี้ผมถามนิดนึงครับพี่ปุ๊ที่พี่ปุ๊มองว่าเอ้ยตอนนี้ปูนใหญ่อาจจะงบไตรมาสสองดีสาม สี่อาจจะทรงๆละราคาเริ่มเต็มแล้วนะครับแล้วก็ spread อาจจะเริ่มมีการอ่อนตัวลงก็ว่ากันไป สมมุติว่ามีเม็ดเงินเริ่มขายจากปูนใหญ่เนี่ยพี่ปุ๊มองว่าเม็ดเงินจากปูนใหญ่มันจะไปตัวไหนในกลุ่มได้บ้างครับมีโอกาสบ้างไหมครับ
คือคือถ้าจะไปเนี่ยเราก็เชื่อว่าน่าจะไปไปทาง พี ที ที จี ซี เป็นหลัก
อืมเพราะสองตัวนี้มันชอบแบบ
นะครับ
pair trade กัน
ใช่ เพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์จากราคาน้ำมันต่ำ
อ่า อ่า
กับอีกคนหนึ่งเนี่ยได้รับ ประโยชน์จากราคาน้ำมันขาขึ้นมันเล่นตรงข้ามกัน
อ๋อเล่นตรงข้ามกัน
นะครับแล้วแล้วในเชิงของ ถ้าสมมติว่าราคาน้ำมันขึ้น
ครับ
ดันราคาไฮเดนขึ้นราคาราคา
อ่า
พี อี ขึ้น
อืม
Benefit เนี่ยจะไปตกอยู่ทางปิโตรเคม
โอ
ทางฝั่งจี
้จี
ซี
ซี มากกว่า
ใช่ครับ เพราะว่าราคาแก๊สมันเป็นเทรนด์ลง
โอเค
แต่ว่าของปูนใหญ่อะถ้าราคาน้ำมันขึ้นเนี่ยมันกดดัน spread
ใช่เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะแบบสวิชจากปูนใหญ่ไป
ครับ
จี ซี ได้
ใช่
ผมถามทิ้งท้ายนิดนึงครับแล้วก็จะมีคนถามว่า เราขายไหมหรือเรารอบริษัทลูกจะ spin off ดีกว่ากันครับ
เอ่อณตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่ายังพอรอได้
โอเค
นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย ตัว ตัวเลขของผู้ติดเชื้ออะไรพวกนี้มันก็ยังไม่นิ่งนะครับ
อ่า
ตลาดมันก็มา on on off off กันไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ upside เนี่ยมันยังพอมี
อ่า
นะครับห้า
สิบห้าบาท
สัก สิบห้า บาทผมเชื่อว่ามันแตะ
ครับ
สี่ร้อย
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยไปดูหลังงบออกหรือว่าหรือว่าอะไรที่มี development ใหม่
ครับ
spread chemical มันลงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q เนี่ยผมคิดว่ามันมันอาจจะยังไม่ต้องถึงกับรีบขาย
โอเค
นะครับ
ก็เรียกง่ายๆว่าตอนนี้มีอีกสิบห้าบาทใครมีอยู่ก็รอขายนะครับใช้คำว่ารอขายแล้วกันแล้วเข้ามาตัว จี ซี นะครับพูดง่ายๆประมาณนี้แล้วกันโอเควันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ